อ่ะจากคลิปก่อนๆนะครับมีคนถามนะครับว่าผมกระโดดไปตรงกลางได้ยังไงนะครับแบบนี้อ่าชึบ <laughs> มีคนบอกว่าตัวเองก็มีแล้วนะที่เจ้ากระโดดเนี่ยแต่ว่ากระโดดไม่ถึงตรงกลางสักทีนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็ไม่ยากนะครับที่จะกระโดดไปตรงกลางขอแค่ทุกคนนะครับมีราสเบอร์รี่อันนี้ <laughs> นะครับมีน้ำหนักเอ่อสิบกิโลกระโดดให้เขาไปข้างหน้าแบบนี้นะครับอ่ะ easy นะเราก็ชึบแบบนี้แล้วก็พุ่งไปเรียบร้อยอ่ะและใช่ครับโอ้โห โอ้โอ้โอ้อย่ากินผมก็พออืมพี่จะกินสวนชาวบ้านไหมเนี่ย <laughs> ใหญ่มากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ตัดต่อนะครับลงเอ่อ TikTok แอปดำหรือว่าเอ่อ Shorts YouTube นะครับเดี๋ยวผมสักตอนเย็นในวันนี้แล้วกันนะครับประมาณ ห้าถึงหกโมงเนี่ยเดี๋ยวผมมาประกาศผู้โชคดีนะครับเรียกว่าผู้โชคดีไม่ได้เรียกว่าผู้ที่มีไลค์เยอะที่สุดแล้วก็ตัดได้ตึงที่สุดนะครับ TikTok ห้าคนแล้วก็ใน YouTube Short เนี่ยสองคนนะครับแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยผมจะแจกเจ้าไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเจ้า T-Rex นั่นเองนะนี่เลยแจกทุกวันนะครับแทน Raccoon เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะมีคนอยากได้มากกว่านะครับซึ่งกิจกรรมก็เล่นง่ายๆนะครับกด sub แล้วก็พิมพ์มานะครับว่าตัวเองเนี่ยชื่ออะไรและก็เหตุผลหน่อยแล้วกันนะครับว่าทำไมต้องการน้อง T-Rex ตัวนี้นะครับไปอยู่ในบ้านนะครับ แค่ <laughs> นี้ <laughs> ง่ายๆง่ายๆนะครับก็ก็แต่ว่าตัวนี้ไม่แจกนะ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับตัวนี้ <laughs> เบรกไว้ก่อนเลย <laughs> โอ้โหตัว <laughs> ตัวนี้นี่ถ้าแบบเอาไปขายเนี่ยเป็น น่าจะขึ้นแบบ สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่นนะ <laughs> แบบตังชีวิตจริงนะไม่ใช่ Robux นะครับประมาณแสน Robux อะครับครับผม <laughs> ดวงดีมากแล้วก็ผมก็ไปฟาร์มมานะครับประมาณสิบกว่าชั่วโมงด้วยการไปนอนนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้ก็สิบชั่วโมงนะครับเลเวลเขาตอนนี้ก็อ่ะ ประมาณนี้เลเวลนะครับหกสิบสี่และใช่ครับวันนี้เนี่ยความสามารถของสัตว์ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมมาถึงเรื่องแบบนี้เนี่ยใช่ครับผมมีบั๊กอันใหม่มาครับ <laughs> ผมมั่นใจว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้บั๊กนี้แน่นอนเพราะว่าผมเจอเองกับตัวครับ <laughs> แล้วเป็นบั๊กที่ไม่ใช่แบบบั๊กกระโดดแบบเล่นๆนะบั๊กแบบจริงๆจังๆที่แบบขี้โกงมากๆเดี๋ยวผมไม่ดูอะไรเดี๋ยวผมไม่ดูอะไรนะ <laughs> อ่ะดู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 เอาเอาคาปิบาร่าใช่ไหม อ๋ออ๋อ อ๋อ มีหมัดอยู่ตรงนี้นะครับมีหมัดอยู่เอาเอาเอาห้านาทีเอาทำไมไม่ลดอ่ะน้องเอาอ่ะอ่ะเอา นั่นคือ <laughs> ความสามารถนะครับของเจ้า medium นะครับ medium ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็น toy medium นะครับแล้วก็มีเจ้า treat medium ด้วยนะครับก็คือมีน้องกระดูกหมากับของเล่นแมวนะครับ ซึ่ง เจ้าสองอันนี้เนี่ยเป็นระดับ medium นะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้ดูอัปเดตหรือว่าอาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้แบบจริงจังนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับในอัปเดตนี้นะครับอัปเดตนี้ใหญ่ใช้ได้เลยนะซึ่งสองอันนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ boost สัตว์นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้กระดูกหมานะครับเขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ <laughs> คือเพิ่มเยอะมากๆแต่เขานะครับมีเวลาให้แค่ห้านาทีครับใช่ครับมีแค่นั้นผมถามจริง <laughs> นึกว่าตอนแรกน่าจะให้สักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเจ้าตัว medium เนี่ยก็คือเราเนี่ยครับต้องฟาร์มตรงนี้นะครับคือวันหนึ่งเนี่ยผมได้แค่ยี่สิบอันนะซึ่งยี่สิบอันก็ร้อยนาทีชั่วโมงกว่าๆเองอ่ะทุกคนมันได้น้อยเนาะแล้วก็สัตว์เลี้ยงเราอย่างที่บอกนะครับก็คือมีทั้งหมดเนี่ยแปดตัวทุกคนมันแบ่งกันไม่ไหวซึ่งยี่สิบอันเนี่ยก็น่าจะได้ตัวละสองอันใช่ไหมก็ได้ตัวละสิบนาทีนะครับฟาร์มมาทั้งวันนะสัปดาห์หนึ่งทั้งสัปดาห์ก็ได้แค่แบบตัวละชั่วโมงอ่ะแล้วแบบเจ้าตัวนี้ให้ดูอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเจ้า medium toy นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาสิบนาทีเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่พอเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย medium toy นะครับกระดูกแมวไม่ใช่ของเล่นแมวนะครับเขาเนี่ยจะเพิ่มความสามารถนะครับของน้องสัตว์เลี้ยงของเราเป็นเวลานะครับห้านาทีเพิ่มมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับผมใส่อันนี้ให้ T-Rex เนี่ย มันเหมือน T-Rex เรานะครับติด rainbow เลยนะอ๋อ <laughs> เป็นของเล่นที่โกมากๆและใช่ครับถึงจะฟาร์มมาทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ใส่อันนี้ได้แบบแปดตัวใช่ไหมได้แค่ชั่วโมงเดียวนะครับและถ้าสมมุติเราอยากจะหาผลยักษ์นะครับอย่างเช่นอยากจะใส่เจ้าแมวมูนนะครับแปดตัวให้เขาเก่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ผลไม้เราใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปดตัวก็ใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> มันเยอะขนาดนั้นเลยนะใหญ่ขึ้นแบบตุ้มๆอ่ะใช่ครับคือมันได้แค่ชั่วโมงเดียวคือฟาร์มทั้งสัปดาห์ฟาร์มมาวันเดียวเนี่ยผมได้แค่ยี่สิบอันเองเห็นไหมทุกคนก็คือใส่เจ้าแมวเนี่ยรอบเดียวนะห้านาทีก็หมดแล้วอ่ะไม่ทันได้ผลใหญ่นะ <laughs> นะครับก็เรียกได้ว่าหายไปแล้ว และใช่ครับ ผมไปเจอบั๊กมาเรียบร้อยอ่ะอ่ะอ่ะใครที่พอจะสังเกตออกก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าใครที่ยังสังเกตไม่ออกเนี่ยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับก่อนจะไปก็เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะครับก็คือ medium เนี่ยเขามีสองอันใช่ไหมเรายังสามารถใส่เจ้าอ่าระดับมินิได้นะครับนี่ small นั่นเองนะครับซึ่ง craft ทีนึงเนี่ยก็ได้สามอันเนาะ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะใส่ซ้ำซ้อนกันได้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเอ่อเอามาสักสามอันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆนะครับเอามาสักสามอันก่อนโอเคเรียบร้อยนี่คือ small นะครับ small pet toy นะครับอ่าของเล่นแมวอันเล็กนะครับนี่เป็นกลมๆนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่นะครับให้กับเจ้าคาปิบาร่านะครับที่ผม boost ไปแล้วเรียบร้อย ทุกคนดูความสามารถเขาให้ดีนะครับ เจ้าซาซ่าเนี่ยเขาเพิ่ม stat นะครับหรือว่าระยะเนี่ยสามสิบเอ็ดนะครับความสามารถเขาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่อวิเนี่ยก็คือยี่สิบเลยนะ <laughs> เยอะมากๆเราจะเอาตัวอื่นออกนะครับโอเคจะเหลือแต่น้องซาซ่านะครับอันนี้คือตัวเล็กของผมด้วยนะคาปิบาร่าไม่ได้ยักษ์ขนาดนั้นจำค่าเมื่อกี้เอาไว้ให้ดีนะครับสามสิบเอ็ดกับยี่สิบอ่ะเจ้าตัว bug ที่ผมทำ bug ได้เรียบร้อยใส่ปุ๊บซ้ำซ้อนกันได้ไหมเฮ้ยสามสิบเอ็ดกลายเป็นอะไร สามสิบสองใช่ไหมเพิ่มขึ้นนี่ไงโอ้สอง buff รวดแล้วเวลาไม่ลดครับ <laughs> บอกได้เลยว่า สายทำแบบผลไม้ยักษ์เนี่ยก็คือน่าจะต้องการ bug อันนี้มากๆแน่นอน <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่าอย่างแรกอย่างที่บอกนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงอีกนิดเดียวผมอยากรู้อะถ้าสมมติเราใส่ความสามารถแบบ buff อันนี้ให้เขาแล้วนะ buff แบบความสามารถเราใส่ buff อี เอ็กซ์ พี เข้าไปซ้ำได้อีกไหมก็คือจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยพุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ medium ส่วนเจ้าอันเล็กนะครับ small ก็คือให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมข้อมูลผิดพลาดเนี่ยขอโทษด้วยนะแต่ว่าอ่านวิกิมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะลองใส่เพิ่มไปสามอันได้ไหมชึบ กดคลิกนะก็ใส่เรียบร้อยโอ้ นี่ไงเมื่อกี้เพิ่มเพิ่มมาอะไรอ่ะ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วหรือยังอ่ะเมื่อกี้อ่ะใส่รอบโอเคบูทนี้มีแล้วเอ้าครับผม <laughs> เราสามารถใส่เอ่อสาม buff รวดได้เลยนะซึ่งผมคิดว่านะครับเราจะใส่สี่ buff ก็ได้นะเอา small มาอีกอันนึงนะครับนี่ก็ไม่ต้องเติม Robux นะคิดว่าครับก็ไม่ยากเลยอู้ โอ้เดี๋ยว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  อันนี้ผมว่าสมดุลหลุดนิดนึงนะ dragon dragon fruit เนี่ยหายากนะเนี่ยเฮ้ยคุณเจนเดลใส่ผิดหรือเปล่าโอ้ craft ยากมากอันนี้อันนี้ easy นะ coconut เนี่ยอันนี้ใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใส่เป็นบลูเบอรี่หรือเปล่าเออนะเป็น dragon fruit เลยยากมากแต่ว่าถ้าจะใส่สี่ buff ก็น่าจะได้นะทุกคนนะครับ small สองแล้วก็ medium สองนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ buff ทั้งหมดในเกมนะครับที่อัปเดตเข้ามาระดับแบบบิ๊กเบิ้มที่ไม่ใช่ medium เนี่ยยังไม่มานะครับน่าจะมาอัปเดตหน้ามาเดี๋ยวเรามาเริ่ม bug ของเราเลยดีกว่านะครับที่ผมเจอแบบสดๆร้อนๆ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยรับรองว่าทำผลไม้โตแล้วก็ผมจะใส่เจ้ากระดูกหมากระดูกแมวเนี่ยให้กับเจ้าแมวผมนะครับเจ้าแมวผมเนี่ยจะเก่งขึ้นแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> และแมวโกลเด้นผมก็มีเรียบร้อยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเอาไปให้หลักสำรองนะครับในการทำ bug นั่นเองและใช่ครับ bug นั้นก็คือทุกคนเห็นหรือเปล่าใช่ครับน้องคาปิบาร่าหิวข้าวครับ แค่นี้เลยครับไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้วครับเอาล่ะคลิปนี้ประมาณนี้ <laughs> ใช่ครับง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ <laughs> ซึ่งเจ้าแมวทั้งหมดแปดตัวในรหัสของผมเนี่ยก็คือตอนนี้คือหายหมดแล้วนะผมไปให้อยู่อีกรหัสหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้าเนี่ยน่าจะทำไอ้นี้เจ้า Bone Blossom ยักษ์ได้แล้วนะก็คือเดี๋ยวผมจะ buff แล้วก็ใช้ bug เนี่ย buff ไม่จำกัดส่วน bug สปริงเกอร์ตอนนี้คือยังไม่มีนะแต่ว่าสปริงเกอร์ผมเนี่ยคือฟาร์มมายับเยินเลยนะครับรหัสนี้มี master แปด <laughs> รหัสสำรองนี้ master ไปยี่สิบอันนะก็คือน่าจะ master สปริงเกอร์หรือว่าสปริงเกอร์ต่างๆเนี่ยไม่จำกัดแล้วสำหรับผมนะครับก็คือฟาร์มมาเยอะแต่ว่า bug สปริงเกอร์ไม่จำกัดก็คือยังไม่มีแต่ว่าแน่นอนว่า <laughs> นะครับคลิปของช่องเราจะได้มีสักทีนะครับเจ้า Bone Blossom แล้วก็ใช้เจ้ากบที่เรียกได้ว่า โอ พี ที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ โอ พี ที่สุดจริงๆทุกคนนี่เลยก็คือขั้นสูงสุดเลยนะเขาจะ cooldown ทุกๆสิบห้าวินาทีใช่ครับอันนี้ผมว่าเดี๋ยวลอง boost แบบอ่ะลองใส่เจ้ากระดูกกระดูกหมา <laughs> อ่ะลองใส่ให้ดูดูซิว่าสิบห้าวิเนี่ยจะลดเหลือสิบสี่วิหรือเปล่าเจ้ากบก็หิวข้าวเลยนะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะลืม <laughs> ลืมจริงๆนะครับเออเออดีดีมากเลยนะครับไม่ต้องไปอ่านั่งให้เขาหิวข้าวอันนี้คือใช้บั๊กได้เรียบร้อยนะชึบ อ่าเรียบร้อย มีลูกกล้ามด้วยนะครับกล้ามก็คือไม่ลดนะครับอย่างที่เห็นนะครับอ่ะเราก็วิวไปดูซิเหลือสิบโอ้ย <laughs> ไม่ลดครับทุกคนอ่ะขั้นสุดแล้วก็คือไปสุดแล้วนะครับเจ้ากบนะครับก็มีกบนะครับระดับสูงสุดในเกมณตอนนี้นะก็ Bone Blossom เนี่ยก็คือติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้แมวเนี่ยหิวข้าวให้หมดก่อนแล้วก็จะต้องรีบใช้บั๊กเจ้าตัวนี้นะครับก่อนคุณเจนเดลนะครับจะแก้นะครับในคืนนี้ <laughs> หวังว่าคุณเจนเดลอย่าเพิ่งแก้นะ <laughs> ขออนุญาตทำผลยักษ์ก่อนนะพี่นะ <laughs> นะครับผม ในสวนเราเนี่ยจะได้มี Bone Blossom ที่แบบสู้กับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆได้สักที <laughs> ผมเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยไปไกลมากเลยนะเราก็มัวแต่หา bug หานู่หานี่นะครับ <laughs> หาตัวนี้อยู่ T-Rex บิ๊กเบิ้มเนี่ย <laughs> ก็ก็ขอโทษด้วยนะทำไม่ทันจริงๆนะครับมีอะไรให้ทำเพียบสลงสรุปอัปเดตแล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกับเจ้า Bone Blossom กันนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากข้อมูลเอาไว้ขอให้ยอดวิวนะครับเหลือสัก สองพัน วิวนะคลิปนี้ <laughs> อย่าให้ถึงหูคุณจินเดลเลยผมขอร้องล่ะนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมลงคลิปนี้สักตอนเช้าเดี๋ยวคืนนี้ไม่นอนสักคืนทำผลยักษ์นะครับ <laughs> นะครับก่อนแก้โอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับฝากความรู้ไว้แค่นี้ขี้โกงที่สุดเลยนะครับ See you ครับ